มีข่าวใหญ่ในโลกการเงินดิจิทัลครับ เมื่อยักษ์ใหญ่กำลังจะมาจับมือกับดาวรุ่งพุ่งแรง ซึ่งบอกเลยว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของอนาคตการเงินเลยก็ได้ครับ ใช่แล้วครับ นี่คือการประกาศความร่วมมืออย่างเป็นทางการเลย ระหว่าง Circle ผู้สร้าง USDC ที่เราใช้กันนั่นแหละครับ กับ Hyperliquid ซึ่งก็เป็นหนึ่งในระบบนิเวศ DeFi ที่เติบโตเร็วแบบสุดๆ ในตอนนี้เลย เรียกว่าเป็น 2 ขั้วที่ดูเหมือนจะต่างกันมาก แต่กำลังจะมารวมพลังกันสร้างแรงกระเพื่อมครั้งสำคัญ โอเค เรามาทำความรู้จักผู้เล่น 2 รายนี้กันแบบเร็วๆ ก่อนนะครับ ฝั่งแรกเลย Circle เจ้าของ USDC เปรียบไปก็เหมือนเป็นกระดูกสันหลังของเงินดอลลาร์ในโลกดิจิตอลเลย คือเรื่องความมั่นคง ความน่าเชื่อถือนี่คือเบอร์หนึ่ง ส่วนอีกฝั่ง Hyperliquid นี่คือแพลตฟอร์มที่ใหม่กว่า แต่ว่าพลังงานนี่ล้นเหลือเลยครับ ขยายตัวเร็วมาก แล้วก็ขับเคลื่อนด้วย community นักพัฒนาที่ต้องบอกว่าเก่งมากๆ และทีนี้คำถามที่น่าสนใจก็คือทำไมล่ะ ทำไมยักษ์ใหญ่แบบ Circle ถึงมาเลือกเดิมพันกับ Hyperliquid การจับมือครั้งนี้มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกหาคำตอบกันครับ เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเราคงต้องเริ่มกันที่ฝั่งของ Circle ก่อนเลย เพราะว่าพลังที่แท้จริงของ USDC เนี่ยนะ มันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่าที่เราเห็นกันเยอะเลย แล้วนี่แหละคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ดีลนี้มันเกิดขึ้น คือหลายคนอาจจะมองว่า USDC ก็เป็นแค่เหรียญดิจิตอลธรรมดาธรรมดาที่ตรึงมูลค่าไว้กับดอลลาร์ใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยมูลค่าของมันมาจากสิ่งที่มองไม่เห็นเลยนะ นั่นก็คือ Infrastructure หรือโครงสร้างพื้นฐานที่ Circle เขาใช้เวลาสร้างมาเกือบ 10 ปีเลยทีเดียว เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือและประโยชน์ในการใช้งาน ที่บอกเลยว่าหาตัวจับได้ยากมาก ลองดูตัวเลขนี้กันครับ 1 ล้านล้านดอลลาร์ โห มันไม่ใช่แค่มูลค่าตลาดนะครับ แต่นี่คือปริมาณเงินดอลลาร์จริง ๆ ที่เคยไหลผ่านระบบของ Circle ทั้งการ Mint และการ Redeem เลยนะ มันคือเครื่องยืนยันชั้นดีเลยถึงความไว้วางใจและสภาพคล่องระดับมหาศาลที่ Circle สร้างขึ้นมาได้ แล้วถ้าคิดว่าตัวเลขเมื่อกี้มันน่าทึ่งแล้วนะ มาเจอตัวเลขนี้หน่อย 40 ล้านล้านดอลลาร์ นี่คือปริมาณธุรกรรมทั้งหมดที่เคยเกิดขึ้นบนเชนโดยใช้ USDC เลยนะครับ คือมันแสดงให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่า USDC เนี่ยไม่ได้ถูกสร้างมาแล้วก็นั่งอยู่เฉยๆ แต่มันถูกใช้งานจริง ๆ แบบจริงจังเลย ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลในสเกลที่แบบ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ เขาเปรียบเทียบโครงสร้างพื้นฐานของ Circle ไว้น่าสนใจมากเลยครับว่ามันเหมือนกับสัญญาณโทรศัพท์ของดอลลาร์ดิจิตอล มันหมายความว่ายังไง ก็คือไม่ว่าใครจะอยู่ที่ไหนในโลกก็สามารถเข้าถึงเงินดอลลาร์ได้แบบไม่มีสะดุดตลอดเวลา เพราะ Circle เขามีการเชื่อมต่อกับธนาคาร และก็หน่วยงานกำกับดูแลต่างๆ ทั่วโลกนั่นเอง นี่แหละครับคือสิ่งที่สร้างสภาพคล่องหลักที่แบบไม่มีใครเทียบได้จริง ๆ ซึ่งวิสัยทัศน์ของ Circle นี่ชัดเจนมาก ๆ เลยครับ พวกเขาต้องการให้ USDC เป็นเหมือนเงินดอลลาร์ของโลกอินเทอร์เน็ตจริง ๆ ซึ่งแปลว่าอะไร แปลว่ามันต้อง play everywhere หรือก็คือต้องเล่นได้ทุกที่ ต้องสามารถย้ายข้ามบล็อกเชนหลักๆได้ทุกเชนอย่างอิสระ และที่สำคัญคือต้องปลอดภัยด้วย
โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วว่า Circle เนี่ยเขาใหญ่และสำคัญขนาดไหน คำถามสำคัญมันเลยกลับมาที่เดิมครับ แล้วทำไมยักษ์ใหญ่ขนาดนี้ถึงเลือกที่จะลงมาจับมือกับ Ecosystem ที่ดูจะเฉพาะทางมากๆอย่าง Hyperliquid พวกเขามองเห็นอะไรในนั้นกันแน่
และนี่คือคำตอบที่มาจาก Circle โดยตรงเลยครับ พวกเขายกให้ Hyperliquid เป็นหนึ่งใน community และแพลตฟอร์มที่น่าประทับใจที่สุดในโลกคริปโตเลยทีเดียว นี่ไม่ใช่แค่คำชมลอยๆนะครับ แต่มันคือการยอมรับในระดับที่สูงมากๆเลย
คือ Circle เนี่ยเขาไม่ได้มองแค่สิ่งที่ Hyperliquid เป็นในปัจจุบันนะ แต่เขามองไปข้างหน้าแล้วเห็นว่านี่แหละคือช่วงเวลาของ Hyperliquid มันเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนที่กราฟกำลังจะพุ่งขึ้นไปเลย เพราะฉะนั้นการเข้ามาเป็น partner ในจังหวะนี้เนี่ยถือเป็นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญมากๆเลยครับ
แล้วถ้าถามว่าในทางเทคนิคแล้วความร่วมมือนี้มันเป็นยังไงบ้าง หลักๆ เลยนะครับ อย่างแรกคือ Native USDC จะไปอยู่บน Hyper EVM แล้ว ซึ่งก็จะทำให้การใช้ USDC มันเร็วขึ้นถูกลงกว่าเดิม ต่อมาคือเปิดใช้ CCTP ตัวนี้จะทำให้การโอน USDC ข้าม chain มาที่ Hyperliquid เนี่ยมันง่ายและปลอดภัยมากๆ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะไปอยู่บน Hypercore ด้วย ทั้งหมดนี้ก็คือการเอาสภาพคล่องและพลังของ USDC ทั้งหมดเนี่ยอัดฉีดเข้าไปใน Ecosystem ของ Hyperliquid แบบเต็มๆเลย
แต่ว่าความทุ่มเทของ Circle เนี่ยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องเทคนิคนะครับ แต่มันเป็นการลงทุนแบบรอบด้านเลย คือฝังตัวเข้าไปใน Ecosystem นี้แบบลึกๆเลย เริ่มตั้งแต่การเข้าไปลงทุนในโทเค็น Hype เพื่อให้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรง ไปจนถึงการมองหาความเป็นไปได้ที่จะเป็น Validator ช่วยดูแลความปลอดภัยของ Network และก็ยังมีการสนับสนุนนักพัฒนาสนับสนุนเครื่องมือต่างๆ อีกด้วย คือนี่มันเป็นการเดิมพันระยะยาวของจริงเลยครับ พอเราเข้าใจรายละเอียดปลีกย่อยกันแล้วเนี่ย ทีนี้เราลองถอยออกมามองภาพที่มันใหญ่ขึ้นอีก step หนึ่งกันดีกว่า เพราะว่าสิ่งที่ทั้งคู่กำลังสร้างร่วมกันเนี่ย มันไปไกลกว่าแค่การจับมือกันทางธุรกิจธรรมดานะครับ แต่มันคือวิสัยทัศน์ที่เกี่ยวกับอนาคตของระบบการเงินทั้งระบบเลย
และนี่น่าจะเป็นหัวใจสำคัญที่สุดเลย เป็นปรัชญาที่อยู่เบื้องหลังดีลนี้ พวกเขามองว่าการสร้างระบบการเงินบนอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันไม่ใช่เกมแบบ zero sum ที่ต้องมีคนแพ้คนชนะ แต่มันคือเกมของการสร้างแพลตฟอร์ม สร้าง Ecosystem ที่จะเติบโตและยิ่งใหญ่ไปด้วยกันต่างหาก
เรียกได้ว่าดีลนี้มันเป็นสถานการณ์ที่win-win ของจริงเลยครับ ฝั่ง Circle ก็ได้เข้ามาอยู่ใน Ecosystem ที่เติบโตเร็ว และมีนวัตกรรมใหม่ๆ ตลอดเวลา ในขณะที่ฝั่ง Hyperliquid ก็ได้เข้าถึงสภาพคล่องของ Stablecoin ที่ต้องบอกว่าลึกที่สุดในโลกแล้ว ผลที่ได้ก็คือทั้งสองฝ่ายแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็ช่วยกันผลักดันวงการ DeFi ทั้งหมดให้เดินไปข้างหน้าได้อีก
และนี่แหละครับ คือผลลัพธ์ที่น่าจะทรงพลังที่สุด คือการเคลื่อนไหวครั้งนี้มันถูกออกแบบมาเพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่า วงจรแห่งการเติบโต หรือที่เขาเรียกกันว่า flywheel effect ลองนึกภาพตามนะครับ พอสภาพคล่องมันลึก มันก็จะดึงดูดนักพัฒนาเก่งๆ เข้ามาสร้างของใหม่ๆ พอมีของใหม่ๆ ที่มีประโยชน์ใช้สอยมากขึ้น มันก็จะดึงดูดผู้ใช้งานเข้ามาอีก มันเป็นวงจรที่หมุนแล้วก็เร่งตัวเองให้ใหญ่ขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับ
สุดท้ายแล้วนะครับ การจับมือกันของ Circle กับ Hyperliquid เนี่ย มันไม่ใช่แค่ข่าวข่าวหนึ่งที่ผ่านไป แต่มันเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งในภาพที่ใหญ่กว่านั้นมาก แล้วมันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ให้พวกเราครับว่า ในวันที่โลกการเงินทั้งใบกำลังจะย้ายเข้ามาอยู่บนเชน หน้าตาของระบบนิเวศที่ทุกอย่างมันเชื่อมต่อกันอย่างสมบูรณ์แบบจริง ๆ มันจะเป็นแบบไหนกันแน่